ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งตัวเลื่อยโซ่นะครับ ตั้งโซ่ในตัวเลื่อยโซ่ OSUKA นะครับ ผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ตัวเลื่อยโซ่ OSUKA นะครับ ขนาดใบเขาขนาดบาโซ่นะ หก นิ้ว นิ้วนะครับ เผื่อท่านใดจะซื้อตัวโซ่เข้ามาสำรองนะ ก็เลือกขนาดให้ถูกนะ ผมมีสำรองอยู่ ผมก็ซื้อจาก Lazada มานะ ออกมาไว้สำรองอยู่ เราก็ต้องเลือกขนาดเป็น หก นิ้วนะครับ วิธีการนะ ตั้งตัวโซ่นะครับ วิธีการนะ นะครับ ให้คุณเอาหกเหลี่ยมนะ ไขตรงนี้ออกนะครับ ไขตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ บางรุ่นเขาจะเป็นปุ่มแดงๆนะ แต่ของผมเป็นหกเหลี่ยม หก ไอตัวน็อตหกเหลี่ยมนะ ผมก็เอาหกเหลี่ยมไขออกมานะครับ แล้วก็ถอดออกมา ถอดออกมาในส่วนของตัวนี้มัน ตัวที่ผมจับอะมือซ้ายจะเป็นบาโซ่ แล้วก็ส่วนโซ่เขานะครับ นะครับ ให้ดีนะ ถ้าผ่านการใช้งานมานะ คุณอาจจะไปตัดอะไรอยู่นะ คุณก็ควรจะ เอามาเช็ดทำความสะอาดนะ ปัดๆ เอาแปรงปัดหน่อย แล้วก็หยอดน้ำมันเขาหน่อยนะ หยอดที่ตัวบาโซ่เขานะครับ ตรง ตรงร่องนะ แล้ววิธีการใส่โซ่เขานะ คุณเห็นไหม เห็นรูปไหม ใส่ให้ตรงร่องไอ้ตัวบาโซ่เขานะครับ แล้วก็ตัวฟันนะ ฟันของโซ่เขานะ เห็นไหมคุณ มันจะมีรูปอยู่นะ คุณใส่ให้เหมือนในรูปเลยนะ ก็จะเป็นอันถูกต้องนะครับ ถูกต้อง เสร็จแล้วคราวนี้วิธีการใส่นะครับ ถ้าเป็นใหม่ๆอ่ะมันจะใส่ยากนะ ผมตอนผมซื้อมาใหม่ๆ โอ้โห กว่าจะยัดเข้านะ กว่าจะตั้งได้นะ เป็นครึ่งชั่วโมงนะ แต่พอเราใช้ไปนานๆ เหมือนกับมัน เราก็จะชำนาญไปเองนะ วิธีการนะ ให้คุณใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ ใส่แบบตามภาพนะครับ ใส่ตัวโซ่ให้มันไปอยู่ในร่องไอ้เนี่ย ไอ้ตัว ไอ้ ไอ้ตัวเหมือนกับมอเตอร์เขานะ ผมเรียกถูกว่าไม่รู้นะ ก็ส่วนในตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวปรับตั้งโซ่นะ คุณต้องจิ้มลงไปให้ตรงรูของบาโซ่เขานะ คุณเล็งให้ดีนะ เล็งให้ดีนะครับ ใส่ให้ตรงรูเขานะครับ ลักษณะอย่างนี้นะ พอเล็งให้ดีเสร็จแล้วก็ จิ้มลงไปเลยนะครับ ใส่ใหม่ๆมันจะยากไอ้ใส่ตัวเนี้ยนะครับ มันมันเหมือนมันยังแน่นอยู่ยังฟิตอยู่นะครับ วิธีการก็ให้ใส่แบบที่เหมือนกับที่ผมทำตามมือนะ คือดันลงไปนะครับ ดันลงไปเสร็จ คราวนี้เราก็ใส่ตัวน็อตเข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งขันให้ตึงก่อนนะ นะ อย่าเพิ่งขันไอ้น็อตหกเหลี่ยมนะ ให้คุณปรับตั้งที่ไอ้ตัวแดงๆนี้ก่อนนะ แล้วก็ลองดึงดูนะ อย่าให้ อย่าให้ถึงขนาดตึงมากนะ ตึงเปี้ยนะครับ ควรจะดึงแล้วก็เหมือนกับมันออกมาแบบในภาพผมนะ แบบในภาพเนี่ยนะครับ ให้มันพอดึงแล้วก็ให้มัน เนี่ยแบบในภาพเลยให้คุณตั้งประมาณอย่างนี้นะครับอย่าให้ถึงกับตึงแบบโอ้โหขนาดดึงไม่ออกเลยนะ ตึงเปี้ยรัดกับบาโซ่เลยก็ไม่ใช่นะครับ คราวนี้ก็หมุนหกเหลี่ยมเข้าไปเลยพอดูว่ามัน มันใช้ได้แล้วนะครับคุณก็ ขันหกเหลี่ยมให้แน่นเลยนะ ที่จริงตัวนี้มันจะมีไอ้ตัวบังบังโซ่อยู่อันนี้ผมว่ายังตึงไปเลยนะ ยังตึงไปเลยนะที่จริงต้องให้หย่อนกันนิดๆนึงนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าหย่อนมากนะเอาแบบ กำลังพอดีพอดีนะนี่ผมเดี๋ยวแก้แก้ใหม่ก่อนนะครับ ที่จริงรุ่นนี้มันจะมีตัวบังโซ่อยู่ผมถอดออกนะผม รู้สึกว่ามันเกะกะนะผมเลยถอดออกเลยนะครับ คราวนี้พอดูว่าใช้ได้แล้วก็ขันหกเหลี่ยมเลย นี่ก็ง่ายๆนะสำหรับวิธีการ ถอดนะถอดตัว บาโซ่ตัวโซ่ของตัวเลื่อย โซ่ OSUKA นะครับแล้วก็มาตั้ง ตั้งโซ่นะให้ตึงนะว่าจะต้องตึงขนาดไหนนะอย่าให้มันตึงมากนะแต่ก็อย่าอย่าให้หย่อนเกินนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาแบบมาใส่ นะ อ่าเนี่ยเรียบร้อยนะ คราวนี้ก็ต้องหยอดน้ำมันหน่อยนะก่อนจะตัดก็ให้ดีก็หยอดน้ำมันหน่อยนะพวก เป็นทูทีก็ได้หรือบางคนเขาบอกว่าน้ำมันพืชก็ยังหยอดได้เลยนะผมส่วนมากผมหยอดทูทีนะ อันนี้เป็นแบตเขานะ หรือว่าจะเป็นน้ำมันจักรก็ได้นะ รุ่นนี้เขาไม่มีไอ้ตัวช่องใส่น้ำมันนะ เราต้องหยอดเองนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึง ช่วงโค้งเขาในตรงหัวเขาพยายามอย่าไปตัดไม้นะครับ ให้ตัดช่วงไอ้ช่วง ที่ผมดึงโซ่เนี่ยแต่ตรงช่วงโค้งเขาระวังนะอย่าเอาไปตัดไม้เพราะว่ามันจะเป็นคิกแบ็กนะครับบางทีมันจะตีกลับ จะเกิดอันตรายนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการถอด ตัว โซ่นะมาตั้งโซ่นะของตัวเลื่อยโซ่ OSUKA นะครับ ไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ